โหสั่งหรือยังจ๊ะ ตอนนี้เจ๊กวางเปิดรับออเดอร์ผักอบกรอบนำเข้าแล้วนะ5อย่างเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันหวานญี่ปุ่นไม่มี แต่มีฟักทองมาแทนและฟักทองดีมาก บอกเลยว่าเลิศ ผักอบกรอบนำเข้า คุณภาพดีมาก ทุกคนที่เคยซื้อเคยสั่งจะรู้ดีว่า ของเจ๊กวางครับคุณภาพดูดิรอบนี้นี่จริงจังมาก กระเจี๊ยบ ฟักทองแล้วก็แรดิชสีเขียว แครอทแรดิชสีชมพู อร่อย ดีมาก ของเราจะกรอบไม่แข็ง คุณภาพทุกอย่างดีมาก ฟักทองรอบนี้แบบ ดีมากเลยอะ love อะ อยากสั่ง ทักที่เจ๊กวางนะคะ @bkk13 มีแอดนะ ผักอบกรอบและอีกอย่างหนึ่ง น้องเห็ดนำเข้ารอบนี้เห็ดดีมากเห็ดสวยเห็ดกรอบเห็ดฟูเห็ดไม่แข็งเห็ดอร่อยมากดูสิดูน้องเห็ด ดูสิ แล้วกรอบอร่อย รอบนี้อร่อยมากออกหวาน หวานธรรมชาติเพราะว่าสินค้าของเราทุกอย่างไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ อย่างผักอบกรอบของเราให้อย่างเพียงแค่กระเจี๊ยบตัวเดียวที่ปรุงแต่งแค่ 1% ที่เหลือไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย เป็น snack ที่แบบอ้วนน้อยอะไรเงี้ย กรอบฟูอร่อยมาก รอบนี้เห็ดอร่อยมากเลยอ่ะ ดูสิ และอร่อยมากด้วย อร่อยมาก เห็ดอร่อยสุดๆอยากสั่งทักเจ๊กวางเลยนะ นานๆเจ๊กวางจะเปิดรับออเดอร์ทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แบบ เปิดบ่อยเหมือนเดิมนะนานๆที ตอนนี้เปิดรับออเดอร์อยู่ให้รีบไปสั่ง ของเราคุณภาพจะดีมากใครที่เคยสั่งเคยกินจะรู้ว่าของเราราคาสูงกว่าเจ้าอื่นแต่ไม่ใช่แบบคุณภาพแบบเหม็นหืน กรอบแข็งกินไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ค่ะนี่นำเข้านะคะไม่ใช่ของไทย รอบนี้ฟักทองคือ the best นะ ฟักทองแบบมากอ่ะ ผักอบกรอบรอบนี้ให้ฟักทองใหญ่มาก อยากกินทักเจ๊กวางเลยนะ มาบอกข้อมูลข่าวสารว่าเจ๊กวางเปิดรับออเดอร์แล้วให้รีบไปตำ เห็ดต้องยอม สุดจริง วันนี้มาบอกข่าวสารว่าเจ๊กวางเปิดรับออเดอร์อยู่ให้รีบไปสั่งกลัวเดี๋ยวสั่งไม่ทันกันเพราะว่าไม่ได้มีขายตลอดค่ะรับออเดอร์แล้วก็ไปสั่งผลิตอีกทีหนึ่ง ฉะนั้น รีบ ไปละบ๊ายบาย